สวัสดีค่ะมาแล้วคลิปนี้นะคะเป็นไลฟ์สั้นสดเทือนนะคะดังนั้นเนี่ยรีบเข้ามาลูก <c oughs> ขออภัยค่ะบกเคยแค่คำพยสิว่า ก่อนเป็นคนง่ายๆบอกเคยมีฮัหหกกับไทยฮักมันเป็นจังใดเฮาบอกเคยู่แต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไปเสือตัวใดที่เคยใส่ก็เบ,บนะิ่งโบงงามก่อนที่เราจะไปทะเลทรายเดี๋ยวขอมาไลฟ์สัก15นาทีนะคะก็ใจมันก็คนแน,นาวด้วย เสียงชัดไม่ลกูกสัญญาณชัดไม่เอ่ยนะคะสวัสดีพยาพึ่งสวัสดีคุณยุทธศักดิาา์สวัสดีบอสคูเก๋คุณตุ๊กธรรมรสนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีเจ๊อ๋อยด้วยวันนี้ไปทะเลทรายไปอควาเรียมนะคะที่ใต้ตึกตัวเองเออเขาเรียกใต้ตึกหรอโรงแรมนะคะสวัสดีคุณโมเมโคดโมดนะคะขออนุญาตใช้เสียงนิดหน่อยนะเพราะว่าครูเองยังไม่หายไข้ดีนะคะ สวัสดีคุณสาธานีขยันไร้มากค่ะครูเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อใจเราศรัทธานในสิ่งที่ทำและเราลักในสิ่งที่เราทำค่ะความจเจริญรุ่งเรืองจะหาเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสวัสดีคดนมคดอ้อยนะคะครูหมูคุณน้อยโอ้คนใหม่เยอะมากหัวใจรัวๆต้อนรับคนใหม่ในยลกจงบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักแล สวัสดีโค้ดแซบสวัสดีนะคะบอสครูเสะส้มนะคะสวัสดีคุณวิเวียนคุณการนาคุณบิ๋มนะคะสวัสดีค่ะโอเคไลฟ์นี้เป็นไลฟ์สั้นๆนะคะที่ครูจะปลุกจิตใต้ัำนึกของเราให้ตื่นด้านความโชคดีวันนี้เดย์ห้าสิบสองแล้วค่ะสวัสดีครูพ,พาคุณพุ๊กครูปุ้มด้วยนะคะเบิกบานก่อนส่งงงงงกก็คตต้้้ออออลบใหเ เขาเวลาหนึ่งนาทีขอบคุณค่ะกินวิตามินแป๊บหนึ่งอ่าโอเคกำลังจะไลฟ์สดไปไลฟ์เลยค่ะนะคะไปไลฟ์เลยไปไลฟ์เลย วันนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่เราที่จะต้องมีมากๆเลยในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทําให้ตัวเองประสบความสำเตร็จนะคะวิธีการไม่ต้องนะคะวิธีคิดนะคะมารองจากการเปลี่ยนจิตใต้สํานึกซึ่งเมื่อวานครูสอนเราละเอียดมากนะคะเกี่ยวกับจิตใต้สํานึกนะคะให้ลึกให้กว้างให้ยาวนะคะทำไมครูสิตาถึงพิกชีวิตจากคนที่เหลือ20บาทแล้วขึ้นมา ดุ่งเรืองร่ำรวยแบบไม่รู้จะจบจากสิ้นค่ะเมื่อเจอทางร้านระดับโลกค่ะนะคะวันนี้การที่คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตรวมถึงลูกศิษย์หลายคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยอย่างพี่กันนิกาการอ่างนะ้ำเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ค่ะครูบอกเลยว่าการที่เขาโชคดีแบบนั้นมันไม่ใช่โชคฟุกค่ะแต่เขารู้ว่าเขาจะต้องถูกรางวัลที่1อยู่แล้วค่ะและเขาก็ทําตามสิ่งที่เขาคือทําตัวสอดคล้องอะ่ะนะมันก็เลยโชคดีเดี๋ยววันนี้คุณจะมาบอกค่ะว่าทําอย่างไรคุณเปรมมิกาบอกว่าฟังครู เยี่ยมรักตัวเองมากๆเสียงครูชัดเนาะโอเคอ่ะเบิกบานก่อนรู้จักครูจิตาไม่เบิกบานเรียนวิธีการให้ตายก็ไม่ด้วยค่ะไม่ใช่แค่รวยเงินค่ะเมื่อรู้จักครูจิตานะคะรวยงานโดยกันให้รวยน้ําใจรวยการแบ่งปันค่ะรวยสุขภาพดีด้วยสวัสดีนะคะคกิ๊บนะลูกสวัสดีค่ะ กุลสตรีสวัสดีคุณธีรพรคุณเพนสวยด้วยขออนุญาตเรียกองค์แล้วนะคะไม่ทักแล้วมา48องศาถึง50องศาเราอยู่บนหัวเกาะต้นตามนะคะที่เป็นเกาะ เทียมที่มันรย์สร้างขึ้นมาค่ะประมุขของดูไบสร้างขึ้นมาค่ะเป็นสิ่งมหาจักรของโลกนะคะที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตคนในเมืองดูไบค่ะและโลกใบนี้ก่อนที่ครูจะเข้าเนื้อหาครูคขอให้เราดูตัวนี้นิดนึงก่อนคือไอเห็นไหมที่รังได้บอกใจมันเต้นโบเป็นจังหวะ เดี๋ยวครูจะโพสต์รูปที่เขานะคะถ่ายจากการใช้เครื่องบินให้พวกเราดูนะคะอ่ะเดี๋ยวค่อยบอกอายากไดอยากใดคลิปนี้ดีมากค่ะใครที่กําลังอยากจะมีช่ดีนทุกทุกด้านไม่ใช่แค่เรื่องเงินไม่ใช่แค่เรื่องหวยเพราะหวยไม่ใช่งานค่ะแต่การช่งดีนี้จะอยู่ทุกอนุเซลเมื่อคุณรู้จักโคสิตาค่ะไหนยิ้มที่ไม่ได้แค่แก้งยิ้มอะยิ้มจากหัวใจมาหน่อยสิ เบิกบานหรือ,อยังอะ <c oughs> ยิ้มด้วยสีหน้าแววตาความรู้สึกโลกไม่ต้องสนใจเหตุผลว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์อะไรถ้าผู้หญิงคนนี้พลิกชีวิตจากคนที่ติดลบกสิบนานเหลือเงินติดตัว20บาทโคตรรวยโคตรรอดเมื่อเจอกจัก,กรวาลกดแรงยู่งโูดคุณก็ทําได้ค่ะตอนนี้อยากให้อยากลูกแต่จงราว่นทำด้วยความเบิกบานค่ะ ชอบดีแชร์คลิปนี้ไปค่ะแต่ถ้าไม่อยากให้ใครโชคดีอย่าแชร์ค่ะไออยากได้อยากได้อีกดียวอีกหน่อยเราจะมีเพจของเราเองแล้วเดี๋ยวรอชมซิงเกิลใหม่จากคุจิตานะคะหลังจากกลับดูใบจะไปห้องอัด ขอบคุณนะคะลูกศิษย์ที่น่ารักนะคะก็เป็นนักแต่งเพลงชื่อดังนะคะก็แต่งเพลงไว้ให้ครูเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงกันนะกลับม,มาจากดูใบก็จะไปอัดเพลงเลยนะคะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมีแต่ความโชคดีเกิดขึ้น,ม,นมันไม่ใช่เรื่องบังเองิญค่ะแค่ครูสิตาล่อยขึ้นว่าเดี๋ยวจะทําค่ายเพลงขึ้นมาเพราะครูเองชอบร้องเพลงชอบร้องเล่นเต้นระบานะคะชอบแบบว่าเราก็เห็นเนาะบางทีเปิดแบบนี้ก็โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมแล้วเราก็ เสียดายอ่ะลูกศิษย์ไม่ได้ละลายอารมณ์กับเราเลยอ่ะแล้วก็คนที่มาดูที่หลังอะก็แบบก็มาถึงก็เนื้อหาเลยพอเนื้อหาเลยบางคนเนี่ยมันมีความคิดที่เขาเรียกว่าอะไรมีความคิดที่ทําให้ตัวเองแบบบล็อกตัวเองอยู่เพราะว่าวันๆคุณเชื่อไหมว่าคุณเรียนเนื้อหามาเยอะมากเลยอ่ะไหนนะครูขอนั่งแบบว่าบ้านๆของครูแล้วกันนะนักเรียนอ <laughs> ขอนั่งอย่างนี้อ่ะคือ ตั้งแต่ครูเปลี่ยนชีวิตมานะคะต้องบอกวันนี้ว่าครูยอมทิ้งเหตุผลนะคะทุกอย่างหมดเลยอะ่ะมีคนบอกว่าก็ขยันขยันสิจะได้รวยนะครูก็ไม่รวยเพราะว่าครูขยันจนเลื่อนก,กัมดาวพุ่งครูก็ไม่รวยเนาะแต่วันนี้ค่ะเมื่อครูเจอกฎจกักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะกฎวิทยาศาสตร์ที่มีงานวิจัยรองรับมันทําให้ครูได้รู้ว่าทางรัฐมันมีอยู่จริงและการที่เราจะเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองและปลุกจิตใต้สำนึกของตัวเองให้เป็นคนโชคดีอยู่ในทุกอนุเซลนั้น มันเป็นเรื่องง่ายๆซึ่งครูเองปลูกจิตใต้สำนึกของตัวเองให้มีความโชคดีอยู่ทุกอนูเซลค่ะครูมีการเขียนโปรแกรมตัวเองในไลน์นะคะในไลน์ถ้าใครเป็นเพื่อนกับครูในในไลน์ก็จะเห็นว่าครูจะเขียนว่า I am happy and lucky girl มันเป็นภาคต่อนะคะจากเมื่อวานนี้นะคะมันเป็นภาคต่อจากเมื่อวานนี้นะคะครูบอกว่าเออครูเป็นคนที่โปรแกรมกับตัวเองว่าฉันเป็นคนที่มีความแฮปปี้แล้วก็ เป็นคนที่โชคดีมากๆแฮปปี้อด์ลัตกี้เกิลคือคนที่มีความสุขแล้วก็โชคดีมากๆครูโปรแกรมแบบนี้ให้กับจิตใต้ส่วนึกของครูค่ะและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับครูครูจะบอกว่าฉันมีความสุขแล้วฉันก็โชคดีมากครูจะตอบมันซ้ํๆๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้ตลอดเวลาเลยค่ะจึงทาให้ครูประสบความสําเร็จมากๆเลยหลายคนค่ะครูเชื่อไหมว่าหวยสําหรับครูครูถือว่ามันรวยไม่เสถียรนะเพราะมันมีแค่วันที่1กับวันที่16 อ่ะบางคนครูขาหวยมันมันเล่นได้ทุกวันเลยอ่ะก็แล้วแต่นะคะเพราะหวยไม่ใช่งานอ่ะสำหรับครูสิตาขาครูชอบทํางานค่ะเพราะครูเชื่อว่ามหาเศรษฐีของโลกทุกคนไม่มีใครเล่นหวยอ่ะครูก็เลยนะคะเลือกวิถีที่มหาเศรษฐีทําค่ะนอกจากการที่ครูมีคําพูดกับตัวเองนะหนูรู้ไหมว่าหนูต้องเขียนคําพูดพวกเนี้คําพูดดีๆโปรแกรมตัวเองให้ทั่วห้องเลยในวันที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตครูปลุกจิตใต้สำนึกให้ตื่นด้วยการที่ครูเห็นคาแล้วเวลาครูเห็นคํา ที่นาพาความโชคดีดึงดูดความโชคดีมาให้กับครูครูคจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรับมาเรียบร้อยแล้วแล้วเหมือนถ้าพูดง่ายๆเลยเหมือนพระเจ้าอวยพรเราเหมือนเหมือนยักษ์จินนี่อ่ะที่แบบอินิชันจะรับใช้อะไรแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยเราคือคนโชคดีจินนี่ก็ให้เราเป็นคนโชคดีในทุกๆอย่างอืม <c oughs> โทษค่ะอารมณ์นี้นึกออกไหมการปลูกจิตใต้สำนึกของเราให้ตื่นมันเป็น เรื่องง่ายๆมากเลยค่ะเรานอกจากการที่เรารู้สึกแล้วเราจะต้องมีการเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือด้วยซึ่งครูบอกเราหลายคลิปมากเลยแต่เราจะทําหรือไม่นั่นเรื่องของเราถ้าคิดว่าการเขียนแล้วมันยากก็อย่าหวังจะเปลี่ยนชีวิตเลยจําเป็นต้องเขียนค่ะเพราะจิตใต้สานึกจะจําด้วยด้วยภาพและจําเป็นต้องมีรูปภาพประกอบค่ะบ่งบอกถึงความโชคดีในตัวคุณค่ะคุณติตาค่ะมีการโปรแกรมตัวเองค่ะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าดักซับของครูที่ราคาขอหยิบกระเป๋าในกระเป๋าเหลืองแล้วก็ชุดนอนหน่อย ครูไม่ได้จะขายของนะครูบอกให้เราฟังเฉยๆว่าการโปรแกรมของครูครูโปรแกรมมันทุกขณะจิตใครที่รู้จักครูติตาจะรู้นะคะว่าครูอันนี้ความหมายว่าอะไรอันนี้ใช้อะไรครูใช้ตลอดเวลาค่ะทุกครั้งที่ครูมีการเห็นสัญลักษณ์ประเภทนี้ครูจะบอกตัวเองว่าฉันเป็คนโชคดีครูไม่อยากจะบอกเราเลยว่าครูไปล่องเรือที่สิงคโปร์นะคะได้ค่ะที่รักแล้วครูนะคะดึงดูดยอดเงินมาได้ทั้งหมดเจ็ดหลัก 7จ็ดล้านอ่ะเจ็ดล้านนะคะนี่นะคะครูกำลังจะบอกเราว่านะคะไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราเห็นถ้าเรารู้สึกและให้ความหมายมันในทันทีว่าเราคือโชคดีทุกอย่างทุกสิ่งสนับสนุนเราเราจะได้แบบนั้นนี่ค่ะแม้แต่ชุดนอนของครูเองค่ะครูจะมีการใส่รหัสให้กับตัวเองตลอดเวลาค่ะทั้นยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันตอนที่ครูจนอยู่เนี่ยครูอาศัยว่าครู เป็นลูกเงินนะคะแปะทั่วห้องเลยค่ะแล้วครูก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยเงินมันถาถงฉันคุณเคยเห็นภาพเงินที่อยู่ในห้องนอนเยอะๆป่ะอารมณ์น,นั้นน่ะครูรู้สึกว่าครูได้ทัแบบนั้นน่ะรู้สึกทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันเงินทองมันก็ทับถงฉันตลอดเวลานั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะจิตใต้สำนึกไม่จดจําด้วยแค่คําพูดของคุณ มันเลอะเทอะเลินเทินอ่ะเพราะคุณพูดอะไรทั้งวันอย่างเดียวนึกออกว่าแต่สิ่งที่คุณโปรแกรมแล้วฝังลงลึกและเปลี่ยนจิตใต้สนึกให้ตื่นโดยเร็วเลยคือรูปภาพตัวอักษรประเภทนี้จะเร็วด่วนนะถ้าคุณรีบคุณก็ทำแต่ถ้าคุณไม่รีบคุณก็ไม่ต้องทําคุณจะทําหมดค่ะอะไรที่เป็นทางลัดไม่ต้องเถียงไม่ต้องถามค่ะเพราะมันมีงานวิจัยรองรับนะคะครูก็เลยทําเลยค่ะครูไม่ต้องมาคิดว่าใครวะวิจัยบอกกูถ้าครูสําเร็จมากพอจากคนที่มีเงินติดตัว20บาทแล้วเจ็ดเดือนน้ำพัดธุรกิ เพราะมันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรกับเราการที่เราจะเขียนโปรแกรมว่าฉันเป็นคนโชคดีฉันมั่งคั่งทุกวินาทีตลอดเวลาความมั่งคั่งสะถมฉันทุกอนูเซลล์ฉันเป็นคนที่มีความสุขเพิ่มพูนทวีคูณตลอดเวลาฉันรับสิ่งดีๆในทุกเมื่อเชื่อวันทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันร่ำรวยม้างขั่งตลอดเวลาถ้าคุณพูดเฉยๆคุณไม่ได้อะไรนะคะคุณต้องมีการเขียนและคุณต้องนำภาพที่สอดคล้องกัน นะเอามาแปะด้วยนะคะน่าจะเป็นเหตุผลที่คุณจิตาชอบโปรแกรมตลอดเวลาเพราะจิตใต้สำนึกจดจำด้วยภาพค่ะไม่ได้จดจำด้วยแค่คำพูดโอเคไหมคะทบทวนนะสิ่งแรกที่คุณจะบอกเราคือการที่เราพูดนะเรื่องราวดีๆให้รหัสดีๆกับตัวเองในการพูดนะนำพาความโชคดีคุณอยากจะโชคดีคุณอย่าบอกว่าคุณโชคดีแค่วันที่1กับวันที่16คุณต้องบอกว่าคุณโชคดีทุกวินาที อะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณหกล้มคุณก็ต้องตีความโชคดีว่ายังไงคะโอ้ยโชคดีจังเลยเป็นแค่นี้หมากัดโชคดีจังเลยเป็นแค่นี้อะไรเกิดขึ้นกับลรกับคุณโชคดีจังเลยอะไรเกิดขึ้นกับคุณเรื่องดีเรื่องไม่ดีตีเป็นโชคดีให้ได้คุณต้องตีทุกอย่างเป็นความโชคดีให้ได้ให้หมดคะ่ะถ้าคุณทําได้คุณจะดึงดูดความโชคดีง่ายคะ่ะแม่หมอบอกลูกเชื่อแม่เออโอเคไหมสิ่งที่สองค่ะนอกจากการพูดแล้ว คุณต้องหาภาพที่สอดคล้องค่ะปาประกอบในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณอยากจะร่ำรวยคุณอยากจะมั่งคัง่งคุณก็ต้องเตรียมภาพร่ำรวยและมั่งคั่งให้ตัวคุณเห็นและรู้สึกทุกครั้งที่คุณเห็นอย่าเห็นมันเป็นแค่กระดาษแปะผนังแล้วก็เชื้อรากินแต่ให้เห็นว่าเรากําลังดึงดูดความโชคดีเข้ามานั่นคือเงินของฉันนั่นคือบ้านของฉันนั่นคือรถของฉันหนูรู้ไหมว่าคุณสตาโปรแกรมนะคะซื้อหนังสือบ้านมาแปะผนังห้องตลอดเลยค่ะ และสิ่งที่3ามที่ครูจะบอกเราค่ะคือการใส่ฟิลลิ่งลงไปในภาพนั้นๆค่ะครูตามีการใส่ความรู้สึกลงไปในภาพนั้นๆด้วยเช่นบ้านเดี่ยวหลังนี้ <c oughs> ขอโทษค่ะมีเสียงของพ่อของแม่ของลูกครูหัวเราะกันตอนทานอาหารและปัจจุบันมันก็เป็นอย่างนั้นเสียงเงินเข้าในบ้านของฉันบ้านของฉันเป็นค่ะด้วรุ่เร่องวเฟื่องฟ,องฟูเห็นไหม เราทําทุกอย่างให้สอดคล้องกันค่ะและจักรวาลจะดึงดูดมาให้เราง่ายค่ะอยากไปรู้สึกโชคดีแค่วันที่1ถึงวันที่16ค่ะคุณจงรู้สึกโชคดีทุกวันทุกวันนี้ครูรู้สึกว่าครูได้ทุกอย่างที่ปถนามันง่ายมากเลยโดยที่ไม่มีเหตุผลในการเปลี่ยนชีวิตอะค่ะแค่เราใช้กฎจักรวาลเป็นเราก็เห็นผลใครที่อยากมาเจอครูส,สดๆคุณก็เห็นภาพว่าคุณมาหาครูคุณก็เป็นภาพที่คุณมาหาครูคุณก็รู้สึกว่าคุณมาและคุณก็กระตือรือร้นที่จะมาหาข้อที่สี่ค่ะ คือคุณต้องมีการลงมือทําที่กระตือรือร้นน่ะนึกออกไหมคุณต้องทําซ้ําจนกว่ามันจะเกิดเป็นผลลัพธ์อะค่ะทาซ้ําให้สอดคล้องกันเข้าใจคํานี้ไหมในวันที่ครูจนค่ะครูโปรแกรมว่าครูมีร้อยล้านครูแปดภาพเงินครูรู้สึกทุกอย่างเรียบร้อยแต่สิ่งหนึ่งที่ครูทําคือครูทํางานที่รวยได้ค่ะครูทํางานที่รู้ว่างานนี้จะพลิกชีวิตฉันครูไม่ได้ทํางานเป็นพนักงานประจําค่ะไม่งั้นครูก็รวยไม่ได้ครูจะเป็นอัครมหาเศรษฐีไม่ได้ ถูกไหมถ้าครูยังทํางานเดือนเก้าพัน 9, อยู่และวุฒิครูจบแค่หมหกค่ะครูคงได้เป็นแค่แม่บ้านกวาดบ้านถูบ้านล้างซ่วมค่ะนั่นคือฝังเหตุผลแต่เมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด,ดมันไม่มีข้อแม้ข้อแต่ค่ะสิ่งที่ครูทําคือการลงมือทําสม่าเสมอในด้านที่เราปรารถนาค่ะลงมือทําสม่าเสมอในด้านที่เราปรารถนาค่ะเช่นใครทำธุรกิจเคอขายอยู่ตําแหน่งสูงสุดคืออะไร คุณก็ลงมือทําสม่ำเสมอค่ะและคุณรู้สึกว่าในขณะที่คุณลงมือทําคุณเป็นตามมําแหน่งนั้นเรียบร้อยแล้วใครที่ขายประกันอยู่ค่ะอ่าเขาเรียกอะไรได้รับรางวัลสูงสุดจะเป็นแชมป์ค่ายหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณต้องรู้สึกตอนนี้เลยว่าคุณเป็นมาเรียบร้อยด้วยความง่ายด้วยค่ะหลายคนมักจะไม่ใส่รหัสความโชคดีบนความง่ายค่ะมักจะบอกว่าฉันต้องทามันเยอะออกแรงเยอะไม่ค่ะหนูรู้ไหมว่าครูสอนลูกศิษย์ขายประกันค่ะลูกศิษย์ครูปัจจุบันนะ รอรับโทรศัพท์สาลูกค Th ้าโทรมาหาไม่ต้องไปปิดเคสแล้วค่ะง่ายขนาดนั้นเลยค่ะเมื่อเขาใส่คําว่าง่ายสบายลงไปอ่ะนี่คือข้อสุดท้ายค่ะคือข้อที่5ค่ะความโชคดีจะไม่เกิดขึ้นกับคุณซ้ำเมื่อคุณใส่คําว่ายากนานๆมีครั้งนานๆมาทีจริงปะแต่คุณสิตาบอกตัวเองค่ะทุกการลงมือทําของฉันทุกการทําของฉันมันเกิดความเจริญรุ่งเรืองซ้ําแล้วซ้าเล่าเจริญวันเจริญคืนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและทุกอย่างมันง่ายและสบาย นั่นคือสิ่งที่ครูโปรแกรมกับตัวเองค่ะแล้วครูก็ประสบความสำเร็จง่ายจริงๆค่ะและครูก็เป็นคนที่โคตรโชคดีจริงๆค่ะครูเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังนิดนึงน่าจะก่อนวันที่ครูมาดูใบสองวันนะคะครูไลฟ์สดกับพี่เพอร์พี่เพิร์เป็นคนไลฟ์เนาะในดิวดีๆนะและ้วครูก็พูดกับพี่เพอร์ว่าเนี่ยอยากเปิดค่ายเพลงจังเลยอยากมีคนที่แบบทําเป็นทุกอย่างแล้วอะแล้วแบบว่าให้เราไปร้องเพลงได้เลยอะไรแบบเนี้ยเนาะคือแต่งเพลงได้ด้วยโปรดิวเซอร์ได้ด้วย ทำนองได้ด้วยทุกอย่างเลยแล้วเราก็แค่ไปร้องเพลงค่ะปรากฏว่า2วันค่ะมีนักแต่งเพลงชื่อดังค่ะ inbox ไปทาง l i น์แอดโค้ดอันเดอร์สกอร์ซตนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมแต่งเพลงให้ศิลปินตรงนี้ตรงนี้อยู่แล้วก็อยากร่วมงานกับครูมากเลยให้ครูฟังเพลงนิดนึงคือเพลงนี้เหมือนแต่งมาเพื่อครูมากเลยคือมันเป็นเพลงที่ดีมากค่ะแล้วก็กลับไปครูก็ตกลงว่าโอเคกลับไปแล้วก็ ครูก็จะร้องเพลงนะคะเพลงที่เขาแต่งมาให้นะซึ่งมันดูเป็นครูมากเลยนะคะเออมันดูแบบมันดูเป็นครูจริงๆนะคะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยเห็นไหมมันมันไม่มีคาม่าฟรีหรอกในการลงมือทำด้านดีของเรามันไม่มีความเสียของหรอกการที่เราจะรู้สึกดีๆหรือความโชคดีของตัวเองค่ะหลายคนค่ะ52วันคุณยังทำไม่ได้เลยอย่าหวังจะเปลี่ยนชีวิตอย่างมหัศจรรย์ค่ะคุณขี้เกียจ คนที่ไม่ทําสม่ำเสมอวันนี้รู้ว่าด้านดีแต่ทําสม่ําเสมอไม่ได้ก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตด้านบรรลัยต่อไปค่ะถามว่าหนูจะต้องเทนตัวเองถึงเมื่อไหร่ยันวันตายค่ะลูกอ้าวแล้วทําไมจะต้องเทนตัวเองแค่ได้ผลลัพธ์เราเลิกล่ะเทนตัวเองด้านบวกมันยากเหรอลูกงั้นก็ไปอยู่ด้านลบๆในเอวจี v G, ความคิดของเราต่อไปครูก็บอกตัวเองค่ะว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้านดี ดีวันดีคืนดีคืนดีวันดีทุกวันดีทุกคืนเห็นไหมในเมื่อเราเจอทางลัดระดับโลกทําไมเราต้องกลับไปในปากเหวเดิมครูไม่อยากกลับไปมีชีวิตที่ยากลำบากเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะครูไม่อยากไปอยู่ในชีวิตที่ไม่มีอะไรจะกินเหลือเงนิน,นติดตัวยี่สิบบาทเรากาลังจะฆ่าตัวตายแล้วก็ครอบครัวของเราเราไม่อยากมีชีวิตแบบนั้นอีกแล้วค่ะเราจึงตัดสินใจค่ะที่จะ เปลีป่ยนแปลงชีวิตตัวเองตลอดทุกวินาทีค่ะและทิ้งทวนน,นิดนึงนะข้อสุดท้ายของสุดท้ายจริงสเปเ,เชียลค่ะคือการพัฒนาค่ะพัฒนาค่ะคุณต้องพัฒนาตัวเองยันวันตายค่ะเมื่อไหร่ที่คุณเลิกพัฒนาเมื่อไหร่ที่คุณด้านชาเมื่อไหร่ที่คุณชินชานั่นหมายความว่าเป้าหมายและผลลัพธ์ของคุณมันชะลอลงค่ะจริงหรือไม่จริงนั่นแหละค่ะคุณตอบครูได้ค่ะตอนนี้ที่นี่ประมาณกี่โมงคะที่รักที่นี่เหรอคะ ที่นี่บ่ายโมงสี่สิบร้อนมากค่ะนะคะโอเคมั่นใจว่าพวกเราทุกคนจะตื่นรู้นะกับคลิปนี้นะคะพัฒนาตัวเองนะคะอย่าหยุดนะเจอด้านดีแล้วไปต่อบวกขาดอารมณ์มาก่อนค่ะวิธีการไม่สี่เรียดค่ะวิธีคิดอารมณ์เราผ่านจากันจกรวาลจัดให้ง่ายมากค่ะดังนั้นนะครูเชื่อเหลือเกินว่าใครที่ดูคลิปนี้จะเป็นคนโคตรโชคดีแบบง,ง่ายสบายสบาย,บายอย่าลืมนะทําให้ครบตามที่ครูบอกค่ะและคุณจะดึงดูดความโชคดีชนิดที่ว่าพลิกชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะเชื่อว่าปาฏิหารสร้างเองได้ค่ะจากใจครูสิตาพรสวัรค์ปั้นเองได้ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเรียนฟรีได้ผลไปลงคอร์สแคมป์สัมนมาแอดไปที่ไลน์แอดค้ดอเดอร์สกร์สิตาขออนุญาตไปขี่อูดกันค่ะสวัสดีค่ะเล็บยูเด